ลูกชายสับหมูเสร็จ
Nail polish bag thing.
ไม่หายนะคะ ป่วยยังไม่หายเลยนะคะ ต้องทำข้าวต้มนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ จะให้แกอาการดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ซอยกันด้วยค่ะ พี่น้องค่ะ จะซื้อหมูเป็นเนื้อสเต็กมาแล้วก็เอามาสับเองนะคะ ไม่ใช้หมูที่เขาบดมาแล้วนะคะ เพราะว่าหมูที่บดมาแล้วก็คือรสชาติจะไม่อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีเคยลองแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อสเต็ก เป็นเนื้อหมูสเต็กค่ะ เราเอามาสับกันเองค่ะ พี่น้องค่ะ มีลูกมือนะคะ เราจะกินข้าวต้มกัน เราต้องผัดหมูก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะ คนไปเลยค่ะ คน ลูกมือสาวน้อยเป็นลูกมือ คนไปเลย คนไปเลย คนได้เลยค่ะ คนค่ะ คนไปเลยค่ะ เราสับหมูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาหมูไปผัดกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ใส่หมูลงไปผัดนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เราผัดหมูนะคะ ผัดหมูก่อน แม่สมศรีถึงจะเอาหมูเข้าไปใส่ในข้าวต้มของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ ผัดหมูเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ก็คือใส่ซีอิ๊วดำนะคะ เพราะว่าเด็กๆที่นี่ชอบมากซีอิ๊วดำค่ะเพื่อนๆค่ะ มือล้างผักชีนะคะ เราจะเอาผักชีไปใส่ข้าวต้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ดูนี่จ้ะ นี่ถ้วยของแม่นะคะ นี่ถ้วยของสาวน้อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ นั่นก็ของพ่อใหญ่ค่ะ นั่งเลยค่ะ คุณลูกค่ะ นั่งเลยนะคะ วันนี้จะมีหลานชายมาแจมด้วย หลานชายบอกว่าอยากชิมด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ มาแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่งแล้วนะคะ สวัสดีหรือยังเอ่ย
No.
สวัสดีนะคะ Darling are you สวัสดีอะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาทานข้าวต้มด้วยกันนะคะ Yeah, put the pepper on if you want the pepper, Callum. What taste like?
That is amazing. Really nice.
แซ่บบ่ซัมซอน พุ่นเด้ข้าวต้มหมูสับ by แม่สมศรีนะคะ วันนี้นะคะ ให้เด็กๆกินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะแจมทีหลังนะคะ เพราะว่าร้อนอยู่ Is that hot? Still hot?
Yeah, it's just warm. Yeah.
โอเคค่ะ
Cool down a bit.
นี่ค่ะ วันหยุดนะคะ วันหยุดของแม่สมศรีก็ตื่นขึ้นมาทำข้าวต้มให้เด็กๆกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ป่วยนะคะ ยังไม่หายนะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยไหมคะ คนสวยค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อุ่นเด้เพื่อนน่ะ เออ อร่อยมากค่ะเลยพี่น้องค่ะ มาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ข้าวต้มค่ะ กินข้าวต้มด้วยค่ะ นี่หน้าแม่ครัวนะคะ สดๆเลย มัวแต่ทำนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ ว่า รสชาติจะเป็นยังไงยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
In the winter, this is brilliant.
Really good. Mm.
ร้อนมาก ใส่พริกไทยไปด้วยนะคะ ถึงจะอร่อย พริกไทยเดี๋ยวขอพริกไทย
Pit time.
ใช่
Mm.
พริกไทย
Pig Thai.
Yeah,
Yeah.
the chili we call pig, but this the white, the pepper we call พริกไทย
Right.
Yeah. มีหลานมาขอแจมด้วยนะคะวันนี้ อร่อยไหมคะคนสวย กินใหญ่เลยนะคะ ตั้งใจว่าจะทำให้แค่พ่อใหญ่นะคะ แต่ลูกๆขอ แล้วก็หลานชายอยากชิมด้วย ก็เลยต้องทำหม้อใหญ่กว่าเก่า But pepper is on my note.
<laughs>
Normally I put prawn in there as well
Yeah.
with the pork, but today I'm not put that. It put prawn in there.
Yeah.
Very taste more nice.
Really nice.
Yeah.
Yeah.
Can you make the big balls next time?
Yeah, mash it up, mash the prawns up with the pork and then roll it in little, little balls.
Oh, yeah.
แซ่บมาก
Mm.
Me big balls. And they're the best. They're massive. They're not that big.
Well, not that big, flipping it, like football.
They're like this big. No, they're like bigger than that lid.
ต้องรีบกินเพราะ ว่าเดี๋ยว
No, they're not.
ถ้าเย็นแล้วจะไม่อร่อยนะ
They're like this big.
คะ กินไปคุยไปค่ะ
Is that Mum's nail polish bag thing?
คุณพ่อยังไม่หายนะคะ ป่วยยังไม่หายเลยนะคะ ต้องทำข้าวต้มนี่แหละค่ะ พี่น้องค่ะ จะให้แกอาการดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะพากันไปที่ไหนนะคะ กินข้าวต้มเสร็จในวันหยุดของเรา อร่อยไหมคะคนสวย
อร่อยมาก
ไม่มีเติมนะคะ หมดแล้วคนละถ้วยนะคะ no more ไม่มีเติมนะคะ เพราะว่าแม่ตั้งใจว่าจะทำให้แค่คุณพ่อคนเดียว แต่เด็กๆก็ขอแจมด้วย บอกลูกนะคะว่าไม่มีเติมนะคะ หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยค่ะ อร่อยกันใหญ่เลยนะคะคนเด็กทำตาปิ๊บปิ๊บ แซ่บใช่ไหมคะ
แซ่บค่ะ
แซ่บมากไหม
แซ่บมากค่ะ
คุณดาย่องเฮ้าพี่น้องค่ะย่องเฮ้ากิน Tell you แบบว่าไม่ต้องเคี้ยวเลยนะคะ เพราะว่า ข้าวต้มเนาะ It's similar to Weetabix, English Weetabix, but it's Thai way Weetabix.
Yeah.
Yeah.
No, it reminded me of at first. Doesn't taste the same, but very similar to like a texture of rice pudding.
Yeah.
Do you get what I mean?
Yeah.
But not the same taste, but same like texture.
The rice pudding they put sugar in, but this not.
Yeah.
กินไปคุยไปนะคะ แซ่บไปซ้ำส้น เยอะ
Good you try it really, because some people just, I say to her, like, always make sure you taste it and then you can form an opinion whether you like it or not, because
Mm. You can't just
sometimes the way things look like, yeah.
Yeah, you can't just say no. Like, gotta try. I'm always down for trying things, me. And this is just amazing. I've had quite a lot of Thai food, to be fair, but I've never tried this, and this is really nice.
This normally people will have in the morning and at night.
Yeah.
Night time, yeah, before go to bed, yeah.
So is it very similar to like Thai cereal in a way, like Thai breakfast?
Yeah.
Yeah.
Very good.
ได้ยินเสียงกันขูดถ้วยนะคะ กินหมดเลย
Ate it off. Already. Hmm?
คนทำก็ชื่นใจนะคะ คนกินบอกว่าอร่อย
Getting full now.
Yeah.
แซ่บจ้ะล่ะ แซ่บมากเลยใช่ไหม
Can we go McDonald's after this?
กินไปคุยไปได้
McDonald's.
ให้แม่ซิมึง
Because they don't sell the breakfasts anymore. It's like 300 miles away.
เอาเร็วๆ
No, it's not. It's just down the road.
Hey, are you doing good now on YouTube, Som? You got good, loads of subscribers now.
So I'm not.
เอากินข้าวเสร็จแล้วก็พากันมาตากผ้าเพื่อจะแลกกับเงินค่ะพี่น้องคะ
I get the most money.
ให้คนละปอนพี่เพิ่นก็ล้างถ้วยน้องเพิ่นก็ซอยกันตากผ้าค่ะ ก็เลยบอกว่าคันบ่ซอยแม่เฮ็ดแม่จะบ่ให้เงินค่าขนมนะคะ เพิ่นก็เลยพากันเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ
Can I have £5?
บาย 5 pound
<laughs> If I do work, can I have £5?
คือสิหลายแท้ 5 pound
Like in a note.
เอาสั้นออกก่อนสั้นออกโกดจังซั่นล่ะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้แดดดีจะเอาผ้าไปตากข้างนอกค่ะ ปกติเสื้อผ้าบางที่ก็ใส่เครื่องปั่นแห้งบางที่ก็จะเอาตากกับฮีตเตอร์ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะอีหยังที่ซอยกันเฮ็ดได้เราก็ต้องซอยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
This is super big.
เสื้อ daddy อ่ะตากดีๆ สั้นออกดีๆ good good อาจจะพาไปตากข้างนอกนะคะ ให้พ่อใหญ่กับหลานชายเพิ่นนั่งคุยกัน เอาลงทางล่างนี่เอาลงทางล่างมึงนี่ อ่ะซัมซอนเฮ็ดดีๆค่ะเฮ็ดดีๆจะตกมันจะตก
Can you put this back?
เลี้ยงลูกให้สบายเกินไปบ่แม่นสไตล์แม่สมศรีเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้องซอยกันเฮ็ดค่ะ ถึงเขาจะบ่มักเฮ็ดไปจ่มไปเขาก็ต้องเฮ็ดคือเก่าค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ เคยได้ยินเพิ่นว่าเนาะไม้แก่ดัดยาก ไม้อ่อนดัดง่าย ถ้ามื้อหนึ่งเขาบ่มีแม่เขาบ่มีพ่ออยู่นำเขาก็ต้องเฮ็ดเองค่ะ เขาก็ต้องซอยเหลือตัวเองให้ได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มากินเสร็จแล้วก็พากันมาเก็บครัวเมียนครัวน้องกะเป็นฝ่ายตากผ้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีและครอบครัวแม่สมศรีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Ding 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 สวัสดีค่ะ